บันไดย้ายใหญ่ คนมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
หืม ไม่ใช่มั้ง มันน่าจะเป็นเพราะว่า เฮ้ยนี่ไง นี่มาปะ
ใช่ มากับ
ก็ปราสาทนี้มีตั้งแต่สมัยปีคศ1600ก็น่าจะ
ภรรยา
คนก็น่าจะใช้ม้าขึ้นนะ
อ๋อ
มันเลยแบบ
ให้ทางกับหมาด้วย
เออ
มาคงแบบเป็นกองทัพเหมือนในหนังอะหนังสงครามอะ
ปะ
อันนี้คือภรรยาของท่าน กับม้าภรรยาของท่านเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่อดทนและแบบเข้มแข็งที่สุด
ท่านเจ้าเมือง
ป่ะเราไปกันต่อข้างในก็น่าจะมี ข้อมูลอีก ถึงแล้ว Entrance to Kochi Castle
เราต้องเข้าไปซื้อบัตรข้างในใช่ปะ
Yeah ปราสาทนี้เป็นอะไรถ้ามาโคจิจะต้องมาให้ได้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดโคจิ
ถอดรองเท้า
ชูบ็อกซ์
ลองถอดก่อนเหยียบ
ยากแล้วล่ะ
เก็บรองเท้า
420ป่ะ
Two
อ๋อเดี๋ยว
two tickets.
2人ですか？840円になります。
How much?
อัน
อ่า
お預かりします。160円のお返しになります。
อาริกาโต
ปราสาทโคจินี่ยังเป็นหนึ่งใน12ปราสาทใน ญี่ปุ่นที่ยังคงสภาพเดิม
ไม่น่าเชื่อเนอะมีอายุตั้ง400กว่าปีแล้ว
นี่ภรรยาของท่าน ยามาอุชิ
เจ้าเมือง ยามาอุชิ พลอยมาดูนี่เร็ว นี่คือ ห้องที่เจ้าเมืองใช้รับแขกเห็นป่าว่าจะมีต่างพื้นมันจะต่างลำดับระดับ
อือฮึ
แล้วตรงนั้นก็คือเป็นแบบ ที่ที่แบบองครักษ์จะแอบอยู่ถ้าเกิดแบบมีเหตุอะไรจะได้โผล่ออกมาช่วยเจ้าเมือง
มณฑลจำลอง
ประวัติศาสตร์แบบ 400ปีนี่ขนลุกนะเนี่ย
อันนี้แหละคือท่าน
ท่านเจ้าเมือง
ใช่ โยมาอุชิ โยมาอุชิ อันนี้ก็ภรรยา
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่ ก็ภรรยาท่านบวชหลังจากที่ท่านเสีย
อ๋ออันนี้คือรูปตอนที่บวชแล้ว
อย่า มุมนี้สวยอะตูน แต่ดูดีสังเกตแบบตรงเนี้ย มันแบบเหมือนเป็นชั้นๆอะเพื่อสงสัยคง
หมายถึงอะไรเนี่ยเหรอ
เนี่ยสงสัยแบบเพื่อป้องกันแหละ
ป้องกันศัตรู อันนี้ก็น่าจะเป็นช่องที่คอยดูว่า
ป่ะ
จะมีศัตรูเข้ามา ทำร้ายหรือเปล่า
เราลอง ในชั้นสุดท้าย สูงสุด โหเห็นทั้งเมืองโคจิแหละ
ชั้นบนนี้ชมวิวได้360องศา
เฮ้ยรถน่ารักมากอะ
มันชื่อว่ารถรางอะไรนะ
โทไซโทซาเดนโทซาเดน yes
โทซาเดนคือเป็นรถรางที่เก่าแล้วก็ยาวที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
ยาว ใช่
แล้วก็เป็นสิ่งที่ชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในโคจิเนี่ยขาดไม่ได้เลยเพราะว่า
เป็นยานพาหนะหลัก
ใช้เป็นยานพาหนะหลัก
มันก็จะตั้งแต่6โมงถึง4ทุ่มทุกค่าบริการก็คือถ้าภายในเนี้ยภายในเมืองหลักอ่ะก็คือ200เยนต่อคน แต่ถ้าออกไปรอบนอกหน่อย มันก็จะแล้วแต่ระยะทาง ตอนนี้เราเข้ามาที่ตลาด
ฮิโรเมะมาร์เก็ต ดูมีของกินเยอะเนาะแบบว่าแล้วก็มีโต๊ะให้เรานั่ง
เออ ที่นี่ต้องมาเขาแนะนำอะไรนะ
ปลาที่เป็นอาหารขึ้นชื่อ
ปลาใช่ปะ
แต่เราจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่าไอเนื้อมันแดงๆนั่นไง
นี่ปะ
เหมือนในรูปอะ
โห อันนี้แหละแก อันนี้คืออะไรมะเขือเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มะเขือเทศ
คือหิวมาก
อันนี้ข้าวหน้าเหรอ
เออเอาปะ
เอ้ยเราเอาอันนี้เราเอาเซตนี้ This one for two set.
ผู้หญิงคนนั้นน่ารักมากเลยนะ
เออน่ารัก เขาขัดหน้าตาเปล่าวะแก
เรามาสมัครปะล่ะผ่านแน่ เนี่ยแล้วก็แต่งงานกับลูกชายเจ้าของตลาด ตั้ง
อ่ะ
เราหาของกินเล่นกินดีกว่า นี่อะไร เฮ้ยเกี๊ยวซ่าว่ะ
ไหนมันเขียนไหนว่าเกี๊ยวซ่า
ไม่รูปมันบอก
อ๋อ
กินไหม450เองดูมีก็ดูมีหลายชิ้นนะเอาปะไปกินเล่น
เกี๊ยวซ่ามันดูจีนๆเปล่าวะมาญี่ปุ่น หรือ
เฮ้ยเอาหน่อยอ่ะร้านนี้มันดูแบบ
อ๋อ
ดูน่ากินอ่ะ
เอ้ยไม่มันเป็นพื้นเมืองดูดู
ไหน
เนี่ยมันเป็นเกี๊ยวซ่าแบบ signature ร้านนี้เว้ย
โอ้ เกี๊ยวซ่าวัน450อ๋อโอเค อาริกาโต
อันนี้เนื้อปลา มันต้องกินกับกระเทียมอ่ะ ไม่รู้ใช่เปล่า
นี่เราขอโชยุมาเผื่อเนี่ย
มันมีความเค็มแบบแล้วก็มีไอ้เปรี้ยวๆเนี่ย
เขาเผาอ่ะ มันหมายความว่า มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ ไม่เคยกินเกี๊ยวซ่าแบบเนี้ย
ใช่เหรอ ป้อนตากล้อง
ป้อนตากล้อง ร้อนนะ ร้อนไหม
อร่อยโคตร
ใช่ปะ
อันนี้คือของแนะนำของที่นี่
อืม
นี่น้ำใส นี่หน้าใส แกรู้ป่าวว่าโรงอาบน้ำสาธารณะที่เนี่ย มีอายุมากกว่า 3,000 ปีเว้ย